สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ก็มาอยู่กับ prototype กันอีกแล้วนะฮะใน mission ที่ 12 นะฮะ โอเค คือยังไม่หายปวดเลยฮะอเล็กซ์แล้วก็มีเนื้องอกที่หลังอยู่นะฮะ แดงๆอยู่เนี่ย มันคืออะไรผมยังไม่รู้อะ ซึ่งก็ขอ ประกาศตรงนี้เลยนะฮะว่า ถ้าท่านผู้ชมดู part นี้ผมก็จะบอกไปเรื่อยๆกันนะกลัวลืม ก็สำหรับคือคงสังเกตแต่ part แรกๆแล้วครับว่าผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องให้ทุกคนเข้าใจสักเท่าไหร่ ก็อยากจะบอกว่า คลิป part mission สุดท้ายของเกมเนี้ยผมก็จะ บอกเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็เล่าเนื้อเรื่อง สรุปทั้งหมดให้ได้ให้ทั้งหมดนะฮะ สำหรับคนที่แบบไม่อยากไปอ่านเอง ในที่ใน Google หรือว่าในไหนก็แล้วแต่ผมก็จะมาอ่านให้ฟังนะฮะใน part mission สุดท้ายใน part สุดท้ายผมก็จะมาสรุปให้ฟังว่า โอเคมันเป็นมายังไง แล้วมันจะจบยังไงนะฮะ โอเคเราไป start mission กันนะ ผมจะไม่ลองท่านี้กับสัตว์กับไอ้พวกคนเลยอะ ชอบลืมเสมอ ด ร.
We need a host the parasite can infest.
เลแกรนฮะ
This host will produce antibodies. These antibodies are vital for your restoration, Alex. Take this syringe, locate the correct hunter by genetic type, and inject it. If you inject it and consume it, it should cure you.
Yeah, I've heard that before.
คือดร.เลแกรนนะต้องการให้เรานะไป คือ เขากำลังหาอะไร
This aircraft has a DNA sensor array.
บางอย่างอยู่ฮะ
I can reconfigure it to find the hunter I need.
เกี่ยวกับ การแก้เชื้อให้เราหรือเปล่า ให้เราไปตามหา หรือให้เราไปชิงมาฮะ อันนี้พอเข้าใจอยู่ โอเค เราต้องไปสิงฮะ เราต้องปลอมตัวแล้วฮะ โอ้โห ลงซะแรงจ้ะ เฮ้ย มันไม่มี ที่ตรวจจับฮะ มันจะสงสัยไหมถ้าเราป่วย มีเครื่องบินอยู่นี่ฮะ เอาไหม <laughs> มาฮะ หนี โอเค หนีก่อนฮะ มันเหมือนให้เราจะไปขึ้นเครื่องบินหรือเปล่าเมื่อกี้ โอเค เราหนีก่อนแล้วกัน โห แล้ว ยิงมาอยู่นี่เหรอ โอเค หนีก่อนฮะ เฮลิคอปเตอร์นะฮะ คืออะไรอะเราสามารถจัม โดดเหรอโดดแล้ว spacebar คลิกซ้าย สามารถขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้เหรอ โอเคตามไปก่อนแล้วกัน เราจะเข้าไปขับดีๆฮะเราจะไม่แบบเรียกมาเอาหัวแล้วไซทีมาเพียบเลยอะ ยากมาก คือเราต้องโดนตัวจับง่ายฮะเราต้องแบบ
Repeat, package is go.
โอเคนี่ฮะกระโดด คลิกขวาฮะไฮแจ็ค ผมได้มาแล้วฮะเครื่องบิน ข้ามหมกเครื่องบินเลยฮะ ขับเป็นไงวะเนี่ย อุ้ยตกฮะโคตรเจ๋ง อ๋อ โอเคขับฮะ อ๋อคือกด spacebar จะเป็นการบินขึ้นฮะเนี่ยบินอย่างนี้สำหรับคนที่แบบ ไม่รู้ฮะก็กดตัว V ฮะกดตัว V นะจะเป็นการบินลงฮะ เฮ้ยบ้าเหรอลงไปอย่างนี้เหรอ ไปต่อก่อนดิ คือเราแบบ โอเคลงอย่างนี้แล้วกันกด E ค้างลงเลย ทิ้งเครื่องบินนะเราจะไปสิงลำนู้นแทนฮะ ดูดิว่ามันตกไหม โอเคเราจะเข้าไปดีๆฮะ อ๋อมันสั่งค้นหาคน แปลกปลอมแล้ว หรือล่าเรานั่นเองฮะ เราไปไหนอะ อ๋อไม่ใช่ฮะเข้าไปนี้เหรอ ยังไงอะเข้าไปนี้ก่อน
Ghost Eye winding up, Red Crown. Moving loud and fast, out.
อ๋อให้ฝึกขับเหรอ เมาส์ฮะเมาส์พีสเปค คือบินขึ้น อ๋อกดที่เมาส์3ได้ฮะเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะบินขึ้นบินลง เลี้ยวได้ไหมเนี่ย โอเคจอดฮะจอดเอ้ยเอ้ยจอด นี่ฮะกด V จะเป็นการเลื่อนลงฮะ เมื่อกี้ผมไปกดลองกดดูก็เลยรู้ฮะว่าเป็นตัว V use mouse the roulette โอเค สามารถใช้เมาส์ได้ บินวนฮะ
Ghost Eye requesting clearance to begin target sweep, Red Crown. Yeah, over.
สำหรับคนที่ไม่รู้ฮะทำตามผมเลยนะฮะ บินขึ้นบินลงแล้วก็หมุนฮะ หมุนเครื่องบินก่อนสำหรับตรงเมื่อกี้นะฮะ โอเคเราไปโอ้โหปิดตึก บินสูงๆเดี๋ยวชนตึกงามไส้อีก โอเคบินตรงๆ อ๋อมันเลื่อนได้คลิกขวาจะเป็นการเลือกปืนฮะก็มีปืนแบบ กระสุน ธรรมดาแล้วก็ปืนใหญ่ฮะเราใช้ปืนใหญ่แล้วกันนะเราถนัดอยู่แล้ว มาให้เราทำอะไรอะแถบอ๋อให้เรายิงฮะยิงก็รู้ตัวดิ อ๋อต้องลงไปใกล้กันนี้ฮะ ทำไมไม่พังวะ งง อ๋อให้เรา target lock ก่อนนะ คือยังไงงงผมไม่เข้าใจฮะ Change target ฮะมันให้เปลี่ยน target ไปเรื่อยอะ อ๋อโอเคให้ค่าแล้วฮะ ต้อง target lock ให้ครบ3อันฮะ โอเคเดี๋ยวมันก็รู้ตัวหมด อีกอันหนึ่งฮะ
Cyclic,
โอเค
collective, rudder. Hey, I can fly this thing.
โอเคไปนู่นฮะบินขึ้นปะอเล็กซ์ขับเครื่องบินเว้ยเฮ้ย ไม่ไปฝึกขับเครื่องบินขับรถถังมาจากไหนวะอเล็กซ์ อ๋อมันเป็น คนในกองทัพหรือเปล่า อ๋อให้ไปยิงถังนี้อีกแล้ว งามล่ะ ผมว่ามีเครื่องบินตกกันบ้างล่ะ โอเคให้ไปถล่มเอเลี่ยนเหรอ อ๋อเห็นฝักขวามือบนป่ะฮะมันจะมี สัญญาณของ ไอ้ถังฮะถังที่มีเอเลี่ยนอยู่มันจะนำทางเราไป ถังน้ำเฮ้ยนี่ออกจากพื้นที่สีแดงแล้วแต่ ก่อนนี้แหละยากของจริงอะเอานี่ไปทางนี้ฮะเห็นไหมมันกำลังขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ เอาเว้ย ไหนอะถังไหนอะ ถังไหน ทางนี้อ๋อ มาถูกทางโอ้ย F เหรอ
Gotcha.
โอเคฮะ ผมให้เราลงไปข้างล่างแล้วฮะ อ๋อให้เรายิงไอ้นั่นเหรอ มันจะไปไหนอะเอามันหนีเราอะ หายเครื่องบินจะตกไหมเนี่ย ผมต้องลงไปเหรอ โอเคต้องลงไปฮะ กด E ฮะ เอา
Man, I hope this works.
<laughs> เหมือนเอเลี่ยนมาตลบหลังฮะโอ้มันหนีไปนู่นแล้วจะไปไหน
Stay alive, big fella. Then I'll kill you.
ผมวิ่งเลยใช่เป่ง แกไล่ตาม ไอ้หน้าเอเลี่ยน
Not yet. Gotta wait a little longer. Not yet.
มา
Gotta wait a little longer.
มา
Not yet.
คืออะไร not yet คืออะไรวะ
Gotta wait a little longer.
not yet คืออะไรอะ
Not yet. Gotta wait a little longer.
มาตีไม่ตายเหรอทำอะไรวะ หรือให้ตามมันไป ผมงงหมดแล้วฮะ อ๋อตามมันไปฮะ มาแล้ว
Not yet. Gotta wait a little longer.
ต่อยไม่ตายด้วย เรา checkpoint แล้วฮะ อ๋อต่อยแล้วฮะได้ต่อยแล้วฮะต่อยได้แล้วไม่ใช่ได้ต่อยต่อยได้ อือ อ๋อคลิกขวา โอเคขโมยพลังมา โอ้โห วิหายป่วยแล้วเอาวะ มาแล้วฮะ ฟื้นขึ้น พลังฮะ มาดูพเล็กระเบิดเอ้ยอเล็กระเบิดไปหรอ เอาว่ะ เฮ้ย โคตรเท่ฮะ <laughs>
I'm back.
เอาว่ะ ไอฉันก็กลับมาแล้วฮะ mission complete ฮะ ก็ขอ ตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะโอ้กำลังมันเลยฮะ ต่อไหมโอเคเอาไว้ mission หน้าเนี่ยเอาไว้ part หน้าดีกว่าเนาะโอเค แบบเรียกน้ำย่อยอ่ะโอ้โหผม พลังกลับมาแล้วฮะก็ เจอกันใหม่ mission หน้าแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะสำหรับ สรุปฮะ ใน part สุดท้ายมีสรุปแน่นอนฮะโอเคเจอกันใหม่ mission หน้าสำหรับวันนี้filmm อะจ้ะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ